สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาคาดการณ์วันประเดิมสนามของ Messi ในสีเสื้อ PSG กันครับ มาริโอ โปเชตติโน่กุนซือของปารีสแซงต์แชร์แมงได้มาเปิดเผยว่าต้องให้เวลากับ Messi ในการฝึกซ้อมและเรียกความฟิตและจะส่งลงสนามทันทีเมื่อร่างกายของดาวเตะผู้นี้ฟิตสมบูรณ์โดยดาวเตะวัย สามสิบสี่ ปีได้เซ็นสัญญาย้ายมาเป็นแข้งคนใหม่ของ PSG และมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมเสื้อหมายเลข สามสิบ เป็นที่เรียบร้อยภายหลังกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์เนื่องด้วยไม่สามารถเจรจาฉบับใหม่กับต้นสังกัดเก่าอย่างบาร์เซโลนาได้ ซึ่งล่าสุดโปเชตติโน่ก็ได้ออกมาอัปเดตว่า Messi ยังคงอยู่ในช่วงเรียกความฟิตหลังไม่ได้ซ้อมเลยนับตั้งแต่นัดชิงโคปาอเมริกา โดยโปเชตติโน่ให้สัมภาษณ์ว่าจากที่เราได้เห็นเลโอเพิ่งฝึกซ้อมเป็นวันที่สองหลังจากเกมสุดท้ายในศึกโคปาอเมริกาซึ่งผ่านมาแล้วประมาณหนึ่งเดือนเราจะทำทีละขั้นตอน ทำความรู้จักกัน ทำให้เขารู้สึกฟิตและสบายใจ เพื่อที่เขาจะได้ประเดิมสนามเมื่อเขาฟิตเต็มร้อยอย่างพร้อมเต็มที่ ทั้งนี้การคาดการณ์ของสื่อระบุว่า Messi มีโอกาสลงสนามนัดแรกให้กับ PSG ในเกมที่จะพบกับเรนส์ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Toyo Tires.